วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา ดร.จารุวัฒน์ สัตยานุรักษ์ รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ประจำวิทยาเขตเชียงใหม่ พร้อมด้วยผู้ช่วยอธิการบดี และรองคณบดี ประชุมติดตามผลการดำเนินงานการจัดทำศักยภาพ หลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาพลศึกษา สำหรับบุคคลพิเศษ หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬา และหลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต สาขาการบริหารจัดการกีฬา และนันทนาการ ณ ห้องประชุมบัณฑิตวิทยาลัย อาคารวิทยาบริการ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตเชียงใหม่
มหาวิทยาลัย การกีฬาแห่งชาติ เก่งและฉกาจชั้นเชิงการกีฬา สถาบันที่เกริกไกรไปทั่วทิศา เราพัฒนาการศึกษาชูเชิดและดี พละบดี ทรงช้างเอราวัณ